เออเออเดี๋ยวจะซ้ำเหมือนกันเขาสั่งไปตะกี้แล้วนะ
เดี๋ยวกันว่ากันไป
ยังไปห้าแล้วอ่ะ
ก็ฮะ
บงไปไปเช็คเลยป่ะไปเช็คกับเอกป่ะ
ไอเขียนว่าไข่ดาวจานละสองอะ
แม่
อันน่ะ
ฮะเขียนมากันทำไม
แม่น
อ่า
อ่ะครับเป็นไงบ้างครับสอบถามครับพี่แอดครับ
สุดยอดครับบรรยากาศนะครับ
สุดยอดครับวันนี้ stop นาฬิกาเลยครับพี่สมชายครับ stop นาฬิกาเลยยัง
ถ้าไม่ได้มานี่เสียใจมากเลยนะครับ
ครับ ครับฝากบอกอ่า
โอ้ ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
เฮียเฮียตีด้วยนะ
เฮียตีด้วยนะครับ ไม่มาเสียใจมากเลยนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ
stop นาฬิกาเลยครับพี่
โอ้ยลืมลืมลืม
อ่าเรื่อง stop นาฬิกา ครับเป็น route วิ่งอีก route หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับแอลเจ้าใหม่ล่นไหนดีนะครับผม อ่าท่านสามารถเอารถมาจอดที่ติ่นดอยพระธาตุ
อันนี้โทรศัพท์
อ่าพระธาตุดอยสุเทพนะครับ
อ๋อ
อ่าวิ่งขึ้นมานะครับ อ่ามาถึงสามแยกบ้านมง เขาก็เลี้ยวขวาเข้ามาทางขุนช่างเคี่ยนนะครับมันก็จะมีจุดชมวิวสวยๆงามๆเยอะแยะเลยนะครับ
นี่นี่นี่ก็ได้นะครับ
แล้วก็มาจบที่ชงว่าครับ มานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวปลาเอวครับ ครับหลังจากที่เรา อิ่มกะเพราไข่ดาวแล้วจากร้านชงวา จากเชฟชงวา เราก็จะไปจิบกาแฟกันต่อที่กาแฟขุนช่างเคี่ยนแล้วกัน น่าป่ะเราไปเจอกาแฟดิบหอมๆกัน แล้วให้ดูบรรยากาศตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หนาวมาก
อ่าในเวลาเก้าโมงกว่าๆณขุนช่างเคี่ยนนะครับ แล้วท่านลองดูครับแสงแดดบ่มีนะครับ แต่ เมฆหมอกทะเลหมอกกำลังทะลักขึ้นมา ปกคลุมจนว่าแดดในช่วงเวลาเก้าโมงปลายจะสิบโมงเนี่ย อ่าบะมีเลยนะครับเนี้ยนะ คือถ้า มันต้องเห็นกับตาเนี่ย <laughs> มันมาเนี่ยมันมันมาเป็นเม็ดน้อยๆน้อยๆเนี่ย
มันบ่สามารถถ่ายให้ดูได้
เออมันไอ้กล้องเนี่ยมันไม่สามารถจะถ่ายให้ท่านเห็นได้หรอกนะครับแต่ว่ามันจะเห็นว่ามืดครึ้ม แต่ตอนเนี้ยเฮาหันเนี่ยแบบอ่ามันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดมันไหลมาปะทะเฮาเนี่ย ดูหมอกกันมา
เย็น ไอหมอกปะทะตัวคิดดูอุ้ยตรงนู้นสวย
ตอนนี้เวลาเก้าโมงกว่าจะสิบโมงไหมก่อนดูนาฬิกานะตรงมือถือ
เก้าโมง
แล้วคือดู บนขุนช่างเคี่ยนตอนนี้นะครับท่านอย่าคิดว่ามันคุ้มสำหรับที่ท่านอิดท่านเหนื่อยมากนะครับ มันคนละฟีลกันเลย อ่าหลังจากที่เราไปวัดกันมาแล้วเราไปถ่าย อ่ากับต้นต้นโพนะวัดงามนะครับเดี๋ยว
มันดินมันจะเป็นมอสขึ้นหมดเลยอ่ะ
เออสุดยอด
สวยมากเลยมันจะเขียวแบบเขียวเป็นมอสลานดินคือเป็นมอสทั้งลานเลยอ่ะสวยมาก
มันเพราะมันชุ่มชื้น
มันชุ่มชื้นนะคะ
ไปเขาจะ ปากันไปกินกาแฟขุนช่างเคี่ยนครับร้านของไอ้สตรีครับ
อ่ะกลับกล้อง กลับกล้องกลับกล้อง
ช่วงโควิดไอ้ช่วงนั้นมันลดให้หรอก
ไปครับพร้อมลุยขากลับอีกสิบสามกิโลครับเพราะเราขึ้นมาสิบสามกิโลครับจากตีนพระธาตุดอยสุเทพครับณตอนนี้พี่แอดพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับผม อ่าบุ๋มพร้อมไหมครับ
ไม่
ไม่พร้อม
อันนี้สักรูปนะ
ถ่ายถ่ายรูปหน่อย
แฝดเหรอเนี่ย
ให้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
คนอะไรหน้าเหมือนกัน บวกลบหมดแล้วมั้งก่อน ขากลับครับกิโลเมตรที่สิบ สิบแปดครับ ขากลับกิโลเมตรที่สิบแปดครับ จะทะลุไปยังพระตำหนักภูพิงครับ
ลาฟสิบแปด สิบหก สิบสอง เอส สิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ด
ไปครับวิ่งเข้าสู่กิโลเมตรที่สิบเก้าครับผม สามแยก อ่าไป ดอยปุยครับ กิโลเมตรที่สิบเก้าแล้วครับ ต่อไป มุ่งสู่กิโลเมตรที่ยี่สิบครับ ตอนนี้สามชั่วโมงกับอีกสี่สิบแปดนาทีครับ อ่ะแวะจุดชมวิวที่สามครับขากลับครับผม รู้สึกว่าขากลับ
อ๋ออันนี้ย้ายย้ายโรงพยาบาลแล้วไง
จะเจอ หมอก สวยงามมาก
อีกล้องนี้ดิ
โอ้ ถึงน้ำหนักผู้พิงแล้วครับ ขากลับครับขากลับ ในระยะทาง ยี่สิบสองโลครับ ยี่สิบสองกิโล
น้องลงรถไปไหนตะกี้อะ
น้องลงรถมาอย่ามาร้อยนี่อย่า
เนี่ยในเนี่ยของขาย
นี่ไง
เนี่ยร้านกาแฟ
ขากลับในกิโลเมตรที่ยี่สิบสองครับ กลับมาสู่จุดเดิมครับท่านผู้ชม ยี่สิบเจ็ดโลเนาะ
ยี่สิบเจ็ดโลผมผมวิ่งไปถึงนู่นอ่ะผมได้ยี่สิบเจ็ดโล
อ่ะ
ยี่สิบเจ็ดโลครับ
ตีนดอยพระธาตุดอยสุเทพนะขึ้นไปขุนช่างเคี่ยนนะครับ
พี่ ครับ
ไปกลับรวมระยะทางก็คือประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับวันนี้นะครับผม
ครับผมครับ
โหดมันฮะ
ครับ สุดยอดครับ
ม่วนงานสันเล้า
เร็วเร็ว
ครับ
happy happy ครับ happy
ไอเสือมาต้อนรับครับไอเสือมาต้อนรับ
อ่า
ครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่มานี่เสียโอกาสนี่เสียใจมากเลยครับ
เสียใจ ครับ
เยี่ยมครับ
เอวเจ้าไม่ล่นไหนดีมาที่นี่แหละครับขอบคุณครับ